การที่คนส่วนใหญ่นั้นชอบเลี้ยงสุนัขพันธุ์ชิวาวานั้นก็มีหลายเหตุผลครับที่ทำให้ชิวาวานั้นกลายเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมทั่วโลกและทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงกันเราไปดูกันเลยครับ 1. ขนาดเล็ก ชิวาวานั้นมีขนาดเล็กและก็เบาทำให้สะดวกต่อการเลี้ยงในพื้นที่จำกัดเช่นอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านที่มีพื้นที่น้อย การพาสุนัขออกไปเดินเล่นหรือว่าพาไปเที่ยวก็ง่ายขึ้นเพราะชิวาวาสามารถใส่กระเป๋าหรือว่าพกพาไปสะดวกครับ 2. ลักษณะนิสัย ชิวาวามักเป็นสุนัขที่ขี้เล่นครับและก็รักใคร่กับเจ้าของมากมีความซื่อสัตย์และรักการได้รับความสนใจจากเจ้าของซึ่งทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและก็น่าเอ็นดูครับ 3. ดูแลง่าย เนื่องจากขนาดที่เล็กทำให้การดูแลและการให้อาหารชิวาวานั้นไม่ยุ่งยากมากเท่ากับสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับและการทำความสะอาดหรือว่าอาบน้ำก็ใช้เวลาน้อยกว่า 4. ความยาวของขน ชิวาวานั้นมีทั้งขนสั้นและก็ขนยาวครับซึ่งสามารถเลือกได้ตามความชอบและก็ความสะดวกในการดูแลเลยหากไม่ชอบการดูแลขนที่ยุ่งยากก็สามารถเลือกเลี้ยงพันธุ์ขนสั้นได้ 5. อายุยืน ชิวาวานั้นมีอายุเฉลี่ยที่ยืนยาวกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่อื่นๆครับซึ่งสามารถอยู่กับเจ้าของได้นานหลายปีทำให้มีเวลาในการสร้างความผูกพันกันมากขึ้นนั่นเอง 6. ความน่ารัก หน้าตาของชิวาวานั้นมักจะมีลักษณะที่น่ารักครับตาโตใบหน้ากลมและก็มีลักษณะคล้ายกับเด็กซึ่งทำให้หลายคนนั้นหลงรักในความน่ารักของพวกเขานั่นเอง 7. เป็นที่รู้จัก ชิวาวาเป็นที่รู้จักกันในวงการบันเทิงและก็วัฒนธรรมสมัยนิยมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการปรากฏตัวในภาพยนตร์รายการทีวีและสื่อสังคมต่างๆทำให้คนนั้นรู้จักและก็สนใจจะเลี้ยงพันธุ์นี้มากขึ้นนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้าชิวาวา ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้สุนัขพันธุ์ชิวาวากลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัวครับแต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ